ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ ช่วงนี้นะครับ ทั้งฝนทั้งแดดดีไปหมดนะครับ เราก็ จริงๆที่ผมเดินมาเช้านี่ก็คือมาหากล้วย กล้วยเอาไปตากไปอบนะฮะก็จะได้หนึ่งเครือสองเครือนี่ ที่ผมเห็นนะ ก็คือช่วงนี้มันเหมาะกับการแปรรูปไง เพราะว่าเย็นมาฝนตกได้หน่อยๆเช้ามาก็แดดเปรี้ยงๆมันทำให้การแปรรูปของเราเนี่ยใช้ไฟฟ้าน้อยลงอันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าดำนะครับเพราะลายคว้างเลย อ่าเราก็มาเดินหากันครับ เดินหากล้วยเมื่อวานนี้เอากล้วยหินไปแล้วเมื่อวานนี้ตัดกล้วยหินต้นนี้ไป อ่า กล้วยหิน ตัดสองต้นต้นนี้ กับกับกับกอนี้ไปครับกล้วยหิน กล้วยหินนี่ก็เอาไปบดได้นะครับบดแล้วทำยาโรคกระเพาะดีกว่ากล้วยน้ำว้านะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยมี ก็ต้องอาศัยกล้วยน้ำว้า ครับผม อาชีพเกษตรกรเนาะมันก็ต้องขายกล้วยแหละครับพ่อปลูกกล้วย เราก็เดินหาไปครับ เออปากช่องเนี่ยไม่อยากจะมองเลย <laughs> ตกนิดเดียวนะปากช่อง เนี่ยครับ มันได้เท่านี้ ผมมีไว้สองสามกอนี่กอนึงนุ่นกอนึง เนี่ยครับมันได้เท่านี้มันได้กลมๆเท่านี้ครับปากช่อง เอาไว้สองกอ เพราะฉะนั้นถ้าเอาไปชั่งกับน้ำว้าซุปเปอร์ยักษ์แล้วมันจะห่างกันสองสามเท่า มันก็เลยแต่ใครอยากซื้อเอาไปลองผมก็มีสู่สองสามกอครับเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้เพื่อ ขายขายสั่งมาแล้วก็ขายแล้วเป็นพ่อค้าครับ พอเขาสั่งอย่างนี้มาเราจะบอกว่าเฮ้ยเราเอาอย่างงู้นได้ไหมไม่ได้ครับเขาสั่งอย่างไงเราต้องจัดอย่างนั้น แล้วดูซุปเปอร์ยักษ์ครับ อันนี้ยาวเหยียดเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้ซูม ครับอันไหนเนี่ยวันนี้ก็มาขุดหน่อครับดูฮะเห็นไหม คือมันออกมาต่างกันไง พอมันออกมาต่างกันความชื่นอกชื่นใจผลผลิตมันก็ต่างกันสองสามเท่า ดูแม้แต่กล้วยหักมุกครับนะฮะ ไอ้กอเนี่ยเป็นกอที่ผมใช้ขยายพันธุ์นะครับเพราะผมก็คิดว่าคัดเอามาดีแล้วไง คือเราปลูกกล้วยหักมุกเนี่ยเราก็จะดูว่าต้นไหนดกต้นไหนแตกกอเร็วต้นไหนเนื้ออะไรประมาณเราดูว่าเออต้นนี้น่าจะเอาไปทำพันธุ์แยกออกมาแยกปุ๊บก็ต่างหากเลยครับเราจะได้ไม่สับสน นะครับเบิ่มเลยฮะยาวใหญ่ สูงสูงห้าหกเมตรนะครับสูงห้าหกเมตร นี่คือกล้วยหักมุก ฮะ อันนี้ก็เหมือนกันฮะอันนี้ก็กล้วยหิน นะครับกล้วยหักมุกกับกล้วยหินห่างกันไม่ถึงเมตร นะออกมาบลักคักเลยครับผม ถ้าอย่างนี้แล้วก็สบายใจหายห่วงได้ครับ นี่ก็เช่นกันครับกล้วยน้ำว้าซุปเปอร์ยักษ์นะฮะออกมาหายห่วง ซึ่งมันต่างจากปากช่องครับปากช่องมันไม่ได้เรื่อง <laughs> อ่าก็เลยเอาออกไปแทบหมดแล้วครับ เนี่ยอันนี้วันนี้พาดูกล้วยน้ำว้าครับอย่าไปสนใจกล้วย โอ้โหดูออกเครือ กล้วยหอมกล้วยหอม ฮึบเนี่ยกล้วยน้ำว้าออกมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยนี่ ชื่นใจไหมฮะอึ๊บเนียงบังอีกนะนั่นนะ คือผลผลิตมันต่างกันไงก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยเราสามารถวัดได้ไง ว่าระหว่างปากช่องห้าศูนย์กับซุปเปอร์ยักษ์ของเราเนี่ยนะดูที่น่ะ มาลักคักเห็นไหมนะนั่นนั่นนั่น นั่นน่ะลูกใหญ่กว่าตั้งเกือบเท่าตัว เอาแค่ลูกใหญ่กว่านี้ก็กินขาดแล้วครับ แล้วจำนวนหวีเยอะกว่าจำนวนลูกเยอะกว่า ครับผมนี่แหละครับมันบอกว่าปลูกคนละที่ก็คงไม่ได้เพราะให้เห็นเห็นอยู่เนี่ย <laughs> เออเนี่ยอ่ะนี่ขนาดขุดอันนี้ขุดจนไม่เหลือหน่อแล้วนะเนี่ยฮะมันก็ยังให้หวีให้หวีสวยเยอะ อย่างนี้ก็ยังได้เป็นพันนะครับสำหรับผมเพราะว่าผมเอาไปแปรรูปไง ฮะ เพราะฉะนั้นก่อนคิดจะลงมือปลูกกล้วยให้นึกถึงพันธุ์กล้วยก่อน พันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับไม่ว่าจะทำอะไร เอออันนี้เดี๋ยวขุดขายแล้วครับวันนี้ขุดขายแล้ว ได้ร้อยสิบเก้าบาท <laughs> ได้แล้ว จริงๆมันเริ่มทยอยออกแล้วแล้วมานี่ไงนี่ไง เนี่ยออกสวย แต่ไม่หมดแล้วครับถ้าเราดูเพราะว่าเราดูแลดีไง เนาะ คิดจะปลูกกล้วย เลือกพันธุ์ก่อนครับ ถ้าพันธุ์ดีมันมีโอกาสกว่าไง ต้นเดียวกัน น้ำหนักยี่สิบโลกับน้ำหนักสิบกว่าโล นะฮะ นะฮะ อันนี้เทียมเสาไฟฟ้าแล้วนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม โอ้ไม่เห็น เห็นไหม ไม่เห็น <laughs> เนี่ยครับมันออกมายังไงก็เยอะกว่าปากช่อง แถมใหญ่กว่าด้วย ทุกอย่างมันดีกว่าหมดเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้บอกว่าอะไร ลองดูเอา บางทีเราแนะนำมากไปคนก็หมั่นไส้ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ เราทำแล้วเราอยู่ได้ไง เมื่อก่อนตรงนี้เป็นแปลงปากช่องฮะ ดันทิ้งเลยครับ <laughs> แล้วก็เหลือไว้สองกอตรงริมสระนั่นแหละ เหลือไว้แค่นั้นแหละใครอยากซื้อก็ซื้อใครอยากซื้อก็สั่งมาแล้วก็ขาย ครับ คือมันเห็นคาตาไง <laughs> นะโอเคครับ เดี๋ยวผมขุดหนอก่อนลูกค้าสั่งมา คือของมันมีให้เห็นอยู่ในอยู่กับลูกตาอย่างเงี้ยมันสบายใจ หรือใครอยากมาเที่ยวสวนก็มาแต่โทรนัดก่อนนะครับ คือบางวันผมก็ว่างบางวันงานก็เยอะบางวันงานก็น้อย ก็โทรนัดหมายกันไว้มามันก็จะได้ไม่ผิดหวังบางคนมาอ้าวบ้านปิดไปส่งของอย่างเงี้ยครับผม แต่ความภูมิใจของเกษตรกรมันก็ชอบโชว์เนาะ คือเราทำมาเหนื่อยแล้วครับทำมาเหนื่อยแล้วมันก็ต้องโชว์ อันนี้ก็จะได้แล้วนะอันนี้สมมติว่าหวีละร้อยง่ายๆเลยครับ สิบหวีก็พันนึง แต่อย่าลืมนะครับว่า กล้วยอบกล้วยอบเนี่ยอย่างมากก็ โลละสี่ห้าร้อย ครับก็คิดเอา อย่างนี้อย่าถ้าจะอบอย่างนี้ผ่าครึ่งเลยก็ได้ครับคือถ้าอบตามยาวเนี่ยนะผ่าครึ่ง ครับผ่าครึ่งพอ อย่าไปผ่าสามส่วน แต่ถ้าจะหั่นตามขวางก็สักนิ้ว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 ครับเป็นลูกเต๋า เข้าเข้าตู้อบลมร้อนได้เลยครับผมเท่านี้ก็ได้ตังค์แล้วครับ เออไม่ต้องคิดเยอะเพราะฉะนั้นผมจึงไม่ปลูกหอมทองไงเพราะว่าเสียเวลาเสียเวลาปีปีปี มันห้าหกหวีครับ นี่คือจุดประสงค์ไงเพราะฉะนั้นคุณดูจุดประสงค์ในการถ่ายในการปลูกก่อนว่าคุณปลูกเพื่ออะไร ถ้าจะขายหวีก็ไปปลูกหอมทองเลยครับมันได้น้อย แต่ถ้าจะแปรรูปคาเวนดิชเลยครับยังไงก็กินขาด <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ